Animal Speak แม่เจออาจารย์ต้อมพอดี สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
จำได้ป่ะปาร์ค
อาจารย์ต้อม
อาจารย์ต้อม
เจอกันอีกแล้ว
นี่เป็นหนุ่มแล้วอาจารย์เป็นหนุ่ม
อ๋อ
โอ้โตขึ้นเยอะ
แล้ว พามาเจออาจารย์ต้อมแล้วเดี๋ยวนี้อาจารย์ต้อมจะพาเที่ยว
โอ้ เป็นไกด์เรา
เป็นไกด์เราพาไปดูสวนสัตว์
จะได้รู้ว่าสวนสัตว์มีเรื่องราวมากมายที่จะเล่าให้กับน้องปาร์คฟังครับ
โอ้
ไม่ธรรมดาไปเลยไหมครับอาจารย์ต้อม
โอเคครับไปเลยครับ
ไปครับ
มาแล้ว
เสือป่ะครับเนี่ย
แน่นอนแน่นอนมาแล้ว
โอ้
โอ
สิง้โตสิงโตสิงโต
สิงโต
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีหูยาว
โอ้
ไฮยีน่า
ไฮยีน่ามาแล้ว
เป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับหมาใน
โอ
หมีขอ
อุ้ย้
เป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายหมี
โอ้ไต่ข้ามหัว
อะไรอ่ะ
แต่ความจริงแล้วเป็น
เราเลย
มี
สัตว์
หมี
ของ
จำพวก
ขอหมีขอมันชื่อว่าหมีแต่มันไม่ใช่หมีนะ
มันคืออะไรครับ
มันเป็นสัตว์ตระกูลชะมดอีเห็นที่ตัวใหญ่มาก แต่หน้าตามันคล้ายๆกับหมีไงก็เลยเรียกหมีเพราะถ้าหมีเนี่ยจะมีหางสั้นมากเห็นมีหางจะยาวมาก
มาแล้ว
เสือพูม่า
เสือพูม่า
พบทางตอนเหนือของอเมริกา ชอบอาศัยอยู่ตามที่ราบต่ำใกล้แหล่งน้ำ
โอ้มันเป็นเสือภูเขาก็คือสามารถมีความสามารถในการปีนป่ายได้เก่ง มาแล้วมาแล้ว ฮึบ
โอ
โอ้้ ว้าว
อันนี้ใช่เสือที่เห็นทั่วไปหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวทั่วไปครับ
ที่เห็นในหนังบ่อย
ใช่ ง่ำแล้วเรียบร้อย
เป็นไงบ้างปาร์คดูโชว์จบแล้ว
ๆโห
รู้สึกไง
สนุกครับ มีความสุขครับ
เราได้อะไรจากการดูโชว์บ้าง
ได้ความสนุกสนาน แล้วก็ได้ความรู้จากการที่เขาพูดบรรยายครับได้รู้ว่าเขากินอะไรบ้าง อย่างเช่นไฮยีน่าหรือว่าสิงโต
เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
สิงโตก็จะกินเนื้อ ส่วนไฮยีน่าขี้อายก็เลยต้องมากินต่อจากสิงโต
ใช่ใช่เนี่ยหลังจากโชว์ใช่ไหมครับพอเรามานั่งคิดตามว่าเอ๊ะทำไมมีสิงโตมาก่อนแล้วทำไมมีไฮยีน่าออกมานี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นในธรรมชาติไงเขาก็มาจัดแสดงโชว์ให้เราแล้วเราก็ได้เป็นความรู้กลับบ้านไปด้วย
ครับ อืม
เป็นสาระที่สอดแทรกไว้
นี่คือหน้าที่ของสวนสัตว์สรุปรวมแล้วคือหน้าที่ของสวนสัตว์ในการ ถ่ายทอดทั้งความรู้และความบันเทิงในเวลาเดียวกันให้กับผู้มาเที่ยวชมนะครับ การถ่ายทอดความบันเทิงถ้าเราเห็นจะเห็นว่าผู้ชมที่มาเนี่ยก็จะรู้แต่มีความสุขใช่ไหมเขาได้เห็นพฤติกรรมของสัตว์ในแบบต่างๆนอกเหนือจากความรู้แล้วก็ความบันเทิงสนุกสนานที่สวนสัตว์ให้กับเราแล้วสวนสัตว์ยังมีหน้าที่อีก2ข้อนะครับที่อาจจะไม่เด่นชัดนักแต่ว่าก็คือสวนสัตว์ก็จะทำอยู่ตลอดได้แก่เรื่องของการวิจัยเพื่อให้ได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับแล้วเรื่องของการอนุรักษ์ช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าในธรรมชาติด้วยเหมือนกัน
เมื่อกี้ครับ
ครับ
ที่เห็นเป็นสัตว์ออกมาจากตามที่ต่างๆครับเขาออกมาได้ยังไงทั้งที่ไม่มีคนพาเขาออกมาครับ
แล้วปาคิดว่าเขามาได้ยังไง
มีอาหารล่อ
อันไง แม่
เขามีอาหารล่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นการฝึกโดยมีอาหารล่อ วิธีการฝึกนี้ลำบากนะครับอาจารย์ต้อมกว่าจะฝึกได้ขนาดนี้เนี่ย
ในสวนสัตว์สมัยใหม่แล้วนะครับการฝึกสัตว์ให้ทำตามความต้องการของเราเช่นให้เขาออกมุมไหนเข้ามุมไหนทำพฤติกรรมอะไรบ้างเนี่ยเราจะเป็นการฝึกที่เรียกว่าเป็นการแสดงความสามารถของสัตว์นะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับในสมัยก่อนที่ลักษณะของการให้สัตว์ทำกิจกรรมพิเศษหรือที่เรียกว่าละครสัตว์ในสมัยก่อน
บางนึกออกป่ะละครสัตว์เป็นไง
กระโดดข้าม
กระโดดเป็นห่วงไฟ
กระโดด ห่วงไฟ
แล้วก็เป็นสิงโตกระโดดลอดห่วงไฟเคยเห็นป่ะ
อ๋อเคยเห็นในการ์ตูน
ในการ์ตูน
ฮะ
มันจะแตกต่างกับแบบนี้เลย
ครับซึ่งอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นกิจกรรมของสัตว์ที่ทำให้มันตื่นเต้นถ้าน้องปาร์คเห็นน้องปาร์คก็จะตื่นเต้นใช่ไหมว่าสิงโตโดดลอดห่วงไฟแต่ว่าถามว่าในธรรมชาติสิงโตมันมีห่วงไฟที่ไหนให้กระโดดหรือเปล่านั่นคือการให้สิงโตทำพฤติกรรมผิดธรรมชาติสร้างความตื่นเต้นแต่ว่าไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากการแสดงแบบนี้ที่
ครับ ไม่มี
เราได้นำสัตว์มาฝึกให้ทำตามที่เราต้องการแต่ว่าเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขานะครับเช่น เสือสามารถปีนต้นไม้ได้ หมีขอสามารถเดินบนเส้นบางๆหรือกิ่งไม้เล็กๆได้นะครับเพราะนั่นคือพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขานะครับ
ครับ
โหย
โอ้
เป็นไง
สัตว์เต็มเลย เยอะแยะเลยครับหมอ
ชอบตัวไหน
ยีราฟโอ้โห
ยีราฟ
ประจำสวนสัตว์เลยของที่เด็กต้องมาดู
จริงไหม
ใช่ครับยีราฟ
ยีราฟเนี่ยมันน่าดูตรงไหนปัก
มันคอยาวครับ
โอ
ทำไมมันถึงคอยาวครับ
้ อ้าว
น้องปาร์คคิดว่ายีราฟมีกระดูกคอ กี่ชิ้นที่คอมันยาวขนาดนี้
งั้นคนเราก่อนปักคนเรามีกระดูกคอกี่ชิ้น
กระดูกคอเหรอครับกระดูกคอ 1 ชิ้น
ไม่ใช่
ถ้า1ชิ้นเราก็จะงอคอไม่ได้
ถ้า1ชิ้นต้องเป็นอย่างนี้เลยต้องแบบคุยกันอย่างนี้เลย
ถ้า
งอไม่ได้
4 ชิ้น
4 ชิ้นน้อยไป
6 ชิ้น
น้อยไปนิดนึง
ใกล้เคียง
7 ชิ้น
7 ชิ้น7 ชิ้นคนเรามีกระดูกคอ7ชิ้น คราวนี้มันยีราฟดีกว่าตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยกี่ชิ้น
ผมว่ามันใหญ่กว่าคนมากผมคูณ2ไป14ชิ้น
โอ้โหแม่ใครสอนเนี่ยฉลาดจริงๆเลย
อ้าวถูกด้วยเหรอครับ
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกครับ
ถูก
<laughs> กี่ชิ้นรู้ไหมปั๊ก
กี่ชิ้น
ถามอาจารย์ต้อมดีกว่าเฉลยด้วยอาจารย์ต้อม
กี่ชิ้นครับ
จริงแล้วยีราฟ ก็มีกระดูกคอ7ชิ้นเหมือนกับคนเราครับ
โอ้
ใช่
เพียงแต่ว่ากระดูกแต่ละชิ้นมันยาวเท่านั้นเองนะครับแต่ละชิ้นน่าจะยาวประมาณทักแค่นี้นะครับมี7ท่อนก็ทำให้คอยาวได้ขนาดนี้
แล้วทำไมมันถึงต้องคอยาวอะครับเกิดจากอะไรบ้าง
โอ้โห คอยาวนี่ตอบยากอาจารย์นะ
เรื่องนี้ถ้าจะตอบต้องใช้เวลาเป็นล้านปีเพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการครับ ซึ่งก็คือส่วนของความรู้ที่สวนสัตว์จะมอบให้กับทุกๆคนนั่นเอง
เป็นความรู้ที่จะสอนปาร์คเลยเห็นไหมปาร์คมาดูเนี่ยสนุกแล้วยังได้ความรู้กลับไปด้วย
ใช่ครับ
มาพูดถึงคอยาวก่อน
ครับ
ถ้าปาร์คคิดว่าสัตว์ทุกตัวคอยาวเท่ากันอะไรเกิดขึ้น
ก็คงแย่งอาหารกัน
นั่นไง
ถูกต้องครับ
ถูกเลยนี่แหมไม่ธรรมดาเลยเนี่ย คราวนี้ยีราฟเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่คอยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหากินต่างจากเพื่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาหากินง่ายขึ้นละ เจอต้นไม้สูงๆเป็นไง
สบาย
เดี๋ยวถ้าน้องปาร์คดูที่ต้นไม้ต้นนั้นจะเห็นว่าระดับของต้นไม้ที่ถูกยีราฟกินคือระดับสูงๆนั่นเลยใช่ไหมครับระดับที่มันเป็นเส้นเสมอนั่นคือระดับที่ยีราฟของเรากินเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าลองสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะกินไม่ได้สูงขนาดนั้นทำให้ยีราฟสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าสัตว์อื่นทำให้เกิดการขยายพันธุ์ได้ลูกหลานที่มีคอยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คือถ้าตัวที่ตัวสั้นใช่ป่ะคอสั้นใช่ป่ะแย่งไม่ทันเป็นไงอ่อนแอ
ครับ
ตายไอตัวที่ยังอยู่ก็คือตัวที่แข็งแรงคอยาวคอยาวจับคู่คอยาวก็ยิ่งยาว ใช่ป่ะยิ่งยาวขึ้นยิ่งยาวขึ้นยาวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเห็นเป็นยีราฟที่คอยาวในปัจจุบันนี่แหละป๋าดูดิเห็นป่ะลิ้นยาวมากเลยตวัดอาหารแล้วดูดิมีเขาด้วย
โอ้โห
เห็นเขาอะ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่
ผมเพิ่งสังเกตเลยไงเนี่ย
เอ้า มาดูนายไม่เคยสังเกตเลยเหรอ
ไม่รู้เลยว่ามีเขาแล้วครับเนี่ย
ไปดูใกล้ๆ
ดีกว่า โอ้นั่นไงเขา
ครับ
ใช่
ที่มันมีสองท่อนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
สองท่อนเล็กๆเอาไว้ทำอะไรอะครับ
ยีราฟมีเขาเอาไว้เพื่อต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับสิงโตซึ่งเป็นสัตว์ผู้ล่าเวลาที่ลูกยีราฟตัวเล็กเนี่ยสิงโตบางครั้งก็จะล่าลูกยีราฟกินเหมือนกัน
ครับ
ยีราฟก็จะต่อสู้โดยการใช้หัวที่มี เขาตรงปลายนะครับและคอที่มีความยาวในการเหวี่ยงเหมือนกับต่อสู้นะครับ
สะบัดไปอย่างนี้
ต่อสู้กับสิงโตก็ได้เหมือนกันนอกจากนั้นยีราฟก็ยังสามารถใช้เขาเนี่ยต่อสู้กันเองในช่วงฤดูผสมพันธุ์ได้ด้วยตัวผู้เนี่ยเขาก็พิสูจน์ความสามารถกันว่าใครเก่งกว่าใครด้วยการต่อสู้กันนะครับก็คือจะใช้คอกับเขาเนี่ยเหวี่ยงแล้วก็ชนกันนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวที่เก่งกว่าก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อไป ผู้ชนะจะได้ถ่ายทอดพันธุ์ที่ดีกว่าเป็นเรื่องของการคัดเลือกตามธรรมชาติครับ
อ๋อ
ถ้าน้องปาร์คดูให้ดีนะยีราฟเนี่ยเขาของเขาก็จะสามารถบอกอายุได้ด้วย อย่างตัวลูกนะครับ เขาก็จะมีขนเยอะเห็นไหมครับ แต่ว่าตัวเนี่ยตัวนี้จะมีอายุเยอะกว่าเขาแล้วขนที่เขาก็จะเหลือน้อยลงแล้ว
ต้องหัวข้างบนใช่ไหมไปไหม
เหมือนเป็นผมร่วง
ใช่ครับเหมือนกับเด็กๆผมเยอะเนี่ยคนอายุเยอะก็จะเริ่มผมร่วงนะครับ
อย่างหมอเนี่ยผมยังเต็มหัวอยู่เลยอย่างเงี้ยสบาย
ครับแต่อย่างของผมเนี่ยก็จะเริ่มร่วงแล้วครับ
อาจารย์ต้อมครับ
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์ต้อมบอกว่าเขามันใช้สู้กับสิงโตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเรามายืนใกล้อย่างนี้ได้ครับผมเห็นแต่ละที่ก็ให้มายืนใกล้อย่างนี้
อ๋อเพราะว่ายีราฟเหล่านี้นะครับเป็นยีราฟที่ถูกนำมาเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์นานแล้ว เขาจะมีความเชื่องคนนะครับเขาจะไม่รู้สึกว่าคนเป็นศัตรูของเขาที่เขาจะต้องต่อสู้หรือว่าทำร้ายเรานะครับและเนี่ยถ้าเห็นเรามีการให้อาหารเขาด้วย เขาก็ถือว่าคนเนี่ยเป็นมิตรกับเขานะครับแล้วก็สามารถอยู่ใกล้ได้แล้วก็สามารถยื่นอาหารให้เขากินได้นะครับ สัตว์ป่าก็สามารถทำให้เขาเชื่องได้ด้วยการนำมาอยู่ใกล้ชิดนะครับ แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีให้เขาคือสิ่งที่เขาต้องการเช่นอาหาร เราก็จะไม่ทำเสียงดังไม่ทำเสียงรบกวนเขานะครับไม่ขว้างปาสิ่งของใส่เขาเขาจะรู้สึกว่านั่นคือเราเป็นมิตรกับเขา
ปลอดภัย
ปลอดภัย ถ้าคิดให้ดีสวนสัตว์ก็คือบ้านของเขานะครับ เรามาเยี่ยมบ้านของเขา เราก็ควรจะมีมารยาทของการเป็นแขกที่มาเยี่ยมชมบ้านของเขาเราไม่ควรจะส่งเสียงดังหรือว่าทำอันตรายเขาหรือว่าทำอะไรที่เป็นการรบกวนชีวิตประจำวันของเขานะครับนั่นคือกฎหรือว่ามารยาทของการเข้าชมสวนสัตว์ที่ดีนะครับ
เห็นไหมเจ้าบ้านมาถึงที่แล้วเจ้าบ้านมาแล้ว นี่ดูตรงนี้ดีกว่านี่
โอ้
ชอบไหมแพะไหม
แพะป่ะครับ
แพะ
หรือแกะ
ไม่ใช่แพะไม่ใช่แกะ
แล้วมันทำไมมันหน้าตา กวาง
เกือบถูกปานี่ทายเกือบถูกตลอดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แพะไม่ใช่แกะไม่ใช่กวางแล้วมันคือตัวอะไรปาร์ค
นั่นสิเลเกสกา
เลเกสกาอะไร คือตัวอะไรครับอาจารย์ต้อม
อันนี้ก็คือเพื่อที่บอกพวกเราว่านี่คือหน้าที่ของสวนสัตว์เพราะว่าอย่างเด็กๆของเราเนี่ยไม่เคยเห็นสัตว์ต่างประเทศแบบนี้นะครับสวนสัตว์จึงต้องนำสัตว์ต่างประเทศเหล่านี้มาแสดงให้เด็กๆของเราได้ชมกันว่านี่คือตัวอะไร ตัวนี้จะเป็นพวกสัตว์ในกลุ่มแอนติโลปนะครับชื่อว่าออริกซ์นะครับ
โอริก
นะครับซึ่งจะมีถิ่นอาศัยอยู่ในแอฟริกาหรือว่าตะวันออกกลางนะครับ
อาจารย์ต้อมครับ
ครับ
แอนทิโลปคืออะไรอะครับ
แอนทิโลปนะครับแอนทิโลปก็คือสัตว์ที่อยู่ในประเทศกลุ่มสัตว์อยู่ในประเทศแอฟริกาจะมีลักษณะของการผสมกันคล้ายๆกวางกับวัวนะครับส่วนที่คล้ายวัวคือเขาของเขานะครับจะไม่มีการผลัดเขาแต่กวางเราจะมีการผลัดเขาทุกปีนะครับ
ผลัดเขา
คือกวางเนี่ยเขามันงอกยาวตลอดชีวิตไงปาร์ค พอถึงช่วงหนึ่งมันต้องมีการผลัดเขาทิ้ง
ผัดเขา
แล้วก็มีเขาใหม่ขึ้นมาแต่พวกนี้เขาเนี่ยมันงอกยาวแล้วงอกยาวเลยถ้าหักแล้วคือหักเลย
ก็จะคล้ายๆของวัวนี่ของวัวก็คือมีเขาขึ้นมาแล้วก็เป็นเขาเดิมตลอด
อ่า
อ๋
ชีวิตนะครับ
อ่า
อ
การจัดการในสวนสัตว์เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสัตว์ในสวนสัตว์จะมีอายุยืนยาวกว่าสัตว์ในธรรมชาติเพราะเรามีการดูแลสุขภาพให้เขาเป็นพิเศษ
อืม
คือเราเอาเขามาทำหน้าที่ในการให้ความรู้กับเด็กๆใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เราจึงต้อง จัดการสุขภาพของเขาให้ดีขึ้นนะครับเป็นการเรียกว่าตอบแทนเขาเพราะว่าเขามาทำหน้าที่พิเศษเราก็ควรจัดการสิ่งตอบแทนพิเศษให้เขาเช่นอาหารที่
อ่า
ให้เขาอยู่ให้สบาย
ดี
ใช่ใช่
ครับมีสัตวแพทย์ดูแลสุขภาพให้เขานะครับมีการฉีดวัคซีนมีการตรวจสุขภาพประจำปีครับ
แล้วถ้าผมไม่ได้มากับหมออ้อยกับอาจารย์ต้อมนี่ผมจะเอาความรู้ที่ไหนได้ครับเนี่ย
ความรู้ใช่ไหม
ครับ
ง่ายมากเลยปาร์คลองบอกแบงหน้าเดี๋ยวมาดูดีกว่ามาเป็นไง
เอามาจากไหนครับ อ๋อ
ปาร์คอยากรู้เรื่องตัวไหน
โอ
ยีราฟยีราฟเขาบอกว่าอะไร
้ยีราฟ
ยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลก ลักษณะภายนอกมีความโดดเด่นตรงคอที่ขาที่ยาวมาก
โอ
เห็นไหมเขาจะอ้ธิบายเลยว่ามันอยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกา
โอ
นี่แหละ
้
ก็เป็นความรู้ที่สามารถอ่านได้
โอ้มันเป็นความรู้ทั่วไปของสัตว์ต่างๆเลยนะครับเนี่ย
นี่ ใช่
ครับ
อื
เขาก็มีการจัดแสดงสัตว์แล้วใช่ไหมครับ
ม ครับ
เขาก็ต้องมีการเอาความรู้เนี่ยมาให้คนที่มาเยี่ยมชมได้อ่านแล้วก็เอาความรู้กลับไปด้วย
โอ้โหอ๋อ
เพราะสวนสัตว์ยังผูกโยงเข้ากับการพยายามอนุรักษ์เสมอไม่ว่าเราจะนำสัตว์ต่างประเทศเข้ามาเลี้ยงนะครับถ้าเป็นสัตว์ที่ต้องการการอนุรักษ์สวนสัตว์ก็จะมีโปรแกรมของการขยายพันธุ์ในกรงเลี้ยงนะครับเพื่ออะไรถ้าบอกว่าเมืองไทยเราไม่ต้องจำเป็นต้องช่วยอนุรักษ์ยีราฟในแอฟริกาหรือเปล่าแต่ว่าการเพาะเลี้ยงในกรงเลี้ยงเนี่ยสามารถทำให้
อืม อืม อืม
สวนสัตว์ต่างๆในประเทศทั่วโลกอย่างถ้าเขาต้องการยีราฟไปไว้ที่สวนสัตว์ของเขาเช่นประเทศลาวประเทศกัมพูชาในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย
ครับ
ต้องการยีราฟเขาก็จะสามารถซื้อยีราฟจากของเราไปได้เราก็ไม่ต้องไปรบกวนยีราฟในธรรมชาติในแอฟริกา
อ๋อ อ่
อ๋
นะครับ
า
แม้ว่าเราจะนำเขามาที่นี่แล้วก็ยังสามารถช่วยการอนุรักษ์เขาได้ด้วย
อ
ใช
อืม่
ปาร์คนอกจากที่เราเห็นตัวเป็นละปาร์คเดี๋ยวเรามาดูมุมเรียนรู้สัตว์แอฟริกาดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไป
โอ้ มีมุมเรียนรู้ด้วย
ใช่ ตัวแรกเลยตัวแรกเลยนี่ไงยีราฟ
อันนี้คือกะโหลกจริงหรือเปล่าครับ
กะโหลกจริงๆครับ
กระโหลกจริงนี่ดูฟันดูฟัน
โอ้ฟันใหญ่มาก
นี่ฟัน
แต่ฟันใหญ่ไม่พอฟันดำด้วยฟันผุครับเนี่ย
อ๋อฟันดำของในสัตว์เคี้ยวเอื้องจะไม่ใช่ฟันผุนะครับแต่จะเป็นลักษณะของยางไม้เวลาเขากินใบไม้เปลือกไม้เนี่ย
อืม อืม
ยางไม้ที่อยู่ในใบไม้และเปลือกไม้เนี่ยก็จะติดเป็นอยู่ที่ฟันของเขาเป็นสีดำเนี่ยนะไม่ใช่ฟันผุนะครับ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นส่วนของการแสดงที่สวนสัตว์นำส่วนต่างๆมาให้จับสัมผัสให้นักท่องเที่ยวจับสัมผัสแล้วก็เรียนรู้จากของจริงนะครับว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนี่เป็นหัวกะโหลกของหมาไฮยีน่านะครับ
ดู ครับ
โอ้ย
ไฮยีน่ามีอะไรเด่นบ้างครับเนี่ยจากกะโหลกมันเนี่ย
ฟัน
ฟันต่างกับยีราฟไง
ฟันเขี้ยวใหญ่กว่า
ยีราฟไม่มีเขี้ยว แต่ว่าไฮยีน่ามีเขี้ยว
เขี้ยวใหญ่ด้วย
มีเขี้ยว
อย่างหัวกะโหลกของไฮยีน่านะครับ ฟันก็จะไม่เหมือนกับฟันยีราฟเห็นไหมถ้ายีราฟเนี่ย ฟันเขาเป็นสัตว์กินพืช ฟันเขาเป็นฟันที่บดพืชนะครับบดใบไม้กิ่งไม้ แต่ไฮยีน่าเขาเป็นสัตว์กินเนื้อและกินซากสัตว์ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะของฟันตัดอย่างนี้นะครับ ตัดเนื้อให้ขาดแล้วก็เคี่ยวใช้ล็อกเนื้อไม่ให้หลุดจากปาก แล้วก็ฟันกรามที่มีความคมเอาไว้งับได้ไม่แต่กระดูกนะครับ
อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
อ้าวก็เขาเป็นสัตว์กินเนื้อครับปาร์คเขากินอะไร เขา
กินเนื้อ
กินซาก หลังจากที่สิงโตกินไปแล้วไฮยีน่าก็มาซอยต่อจำได้เปล่า
อ๋อที่เราไปดูโชว์ โมยครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลย
ตัวอะไร
ม้าลาย zebra
โอ้โห
zebra
แม่วันนี้มาเป็น international เลยนะ
yeah
รู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้างอย่างเงี้ยม้าลายเนี่ยไหนชอบรู้อะไรบ้าง
มันมีสี่ขา
คำถามยอดฮิตเลย ม้าลายเนี่ยดำลายขาวหรือขาวลายดำ
จากที่สันนิษฐานแล้ว
สีมันเนี่ยพื้นมันเนี่ยเป็นอะไร ปกติแล้วมันเป็นตัวสีมันเป็นตัวสีขาวแล้วมีสีดำพาด หรือว่าเป็นตัวสีดำแล้วมีสีขาวพาดอย่างเงี้ยเนี่ย
ปกติมันต้องเป็นขาวลายดำสิครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสีขาวแต่ว่ามีลายสีดำพาด
นั่นแหละทุกคนจะเข้าใจเหมือนปาร์คหมดทุกคนเลยปาร์คเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ต้อมเฉลยดีกว่าปาร์ค
โอเคครับ
ครับถ้าดูจากสีนะครับส่วนใหญ่จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนสีดำเป็นลายก็คือตอบว่าขาวลายดำแต่ว่า ตั้งแต่เกิดเนี่ยถ้าดูให้ดีที่ผิวหนังของตัวลูกนะครับจะเป็นสีดำๆด้านในขาเขาจะเห็นสีดำๆตอนลูกเขาออกมาใหม่ๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีค่อนข้างดำทั้งตัวแล้วค่อยลายขาวค่อยเกิดมาทีหลังเพราะฉะนั้นถ้าตอบแบบนี้ต้องตอบว่าดำลายขาวเพราะลายขาวเกิดมาทีหลัง
ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย
ย้ำกันอีกทีนะครับม้าลายมีสีลำตัวเป็นสีดำและลวดลายลำตัวเป็นสีขาวครับ ปกติแล้วผิวหนังของม้าลายจะมีสีดำส่วนลวดลายสีขาวที่เกิดขึ้นมานั้นเนื่องจากผิวหนังบริเวณดังกล่าวไม่มีเม็ดสีจึงทำให้เราเห็นลวดลายของม้าลายเป็นสีขาวสลับดำครับ ปารู้ไหมทำไมตัวนี้สีน้ำตาล
เพราะว่ามันไปคุกกระดินมา
ไม่ใช่มันเป็นลูกม้าลาย ลูกม้าลายออกมาตอนแรกลายจะออกน้ำตาลนิดนึงหลังจากนั้นมันจะค่อยๆเข้มขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์ต้อม
ใช่ครับ
ปาเชื่อไหมว่าไอ้พวกม้าเนี่ยเวลาคลอดมาปุ๊บนะ แป๊บเดียว วิ่งได้เลยหลังจากคลอด
จริงเหรอครับ
จริงครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันคลอด แล้วมันไม่สามารถช่วยตัวเองได้ใช่ไหมครับ ยืนไม่ได้ คราวนี้เวลาผู้ล่าเนี่ยมันอยู่ไหนแอฟริกา
โอ้
มีอะไร
มีเสือ
มีสิงโต
มีเสือ
พวกนั้นแหละใช่ป่ะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพวกผู้ล่าทั้งหลายเนี่ย
ครับครับ
ก็จะไปกินมัน แต่ถ้าเกิดสมมติมันวิ่งได้มันเดินได้หนีได้ก็จะปลอดภัยหน่อยพวกนี้หลังจากคลอดสัก1-2 ชั่วโมงก็จะเริ่มลุกใช่ไหมครับ
ลุกแล้วครับ แล้วก็ตัวแห้งก็สามารถเดินตามแม่ได้แล้วนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถวิ่งได้เลย
เป็นยังไงบ้างครับ เที่ยวสวนสัตว์สไตล์ Animal Speak ได้ทั้งความสนุก ได้ทั้งความรู้ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะเรายังมีช่วงเวลาดีๆ Easy Pet Care รอน้อง ๆ อยู่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราเอาเรื่องของการตัดเล็บ เล็บหมาเองนั้นเนี่ยมันไม่สามารถหดกลับเข้าไปได้เหมือนเล็บแมว หมาที่เลี้ยงในบ้าน โดยเฉพาะยิ่งบนคอนโดก็จะเจอปัญหาว่าเล็บก็จะยาวมาเรื่อยๆนะครับหากไม่ได้รับการตัดแต่งที่ดี บางตัวนั้นเล็บที่ยาวทำให้เกิดปัญหาเล็บขบนะครับ ขบนี่ก็ถึงขนาดที่เกิดเป็นหนองแล้วก็เจ็บปวดหมาอาจจะเดินไม่ได้เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการดูแลและตัดแต่งเล็บตลอดเวลา เวลาที่ดีที่สุดในการตัดเล็บก็คือเช่นเดียวกับคนครับหลังอาบน้ำเพราะว่าเล็บเขาก็จะนุ่มแล้วก็ตัดได้ง่าย เรื่องที่สองที่สำคัญก็คือเรื่องของอุปกรณ์ อุปกรณ์ในกรรไกรตัดเล็บเนี่ยมีหลายรูปแบบเลยนะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยซื้ออันหนึ่งเนี่ยถ้าของดีท่านก็ใช้ไปได้นานเลย ตัดกรึบเดียวทำให้หมาไม่เจ็บปวดแล้วก็เสร็จอย่างรวดเร็ว อันถัดมาที่สำคัญก็คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ อุบัติเหตุก็คือการที่ตัดแล้วไปโดนส่วนเนื้อทำให้เลือดออก สิ่งนั้นก็คือยาห้ามเลือด บางครั้งท่านอาจจะพลาด จะทำให้เลือดนั้นหยุดได้เร็ว ก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยและความไม่ประมาทก็คือว่า หมาอาจแว้งกัดท่านได้แม้เป็นเจ้าของนะครับ เมื่อเขาเจ็บตัว ฉะนั้นเราไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากเสียเลือดก็ผูกปากเขาซะก่อนนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวมาวินไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บนะครับ แล้วก็พยายามหาโต๊ะทำที่สูง นะครับ โต๊ะที่เคยฝึกหมาขึ้นบ่อยๆ นี่แหละดีนักนะครับ เขาก็จะได้คุ้นชินเหมือนกับไปพบสัตวแพทย์นะฮะ โอบเขาเข้ามาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็เลือกเล็บที่เราจะตัด อันนี้ขนยาวหน่อยก็ต้องรูดลงมานะครับ ให้เห็นตัวเล็บที่ชัดเจน บริเวณที่เป็นเนื้อนั้นจะออกสีชมพู ส่วนปลายเล็บที่เป็นส่วนของเล็บจริงนั้นก็จะเป็นสีเล็บนะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลย แต่ถ้าไปเจอหมาที่เล็บสีดำนะครับ รับรองว่าท่านอาจจะ มีโอกาสเสียเลือดแน่ เพราะว่าถ้าท่านไม่เคยหรือคุ้นชิน ดังนั้นให้เริ่มตัดทีละน้อยทีละ1หรือ2มิลลิเมตรจากปลายนะครับ พร้อมกับเตรียมยาห้ามเลือดไปด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าการที่มองไม่เห็น และท่านก็จะต้องหมั่นสังเกตแล้วก็จำไว้นะครับ ว่าระยะไหนที่เหมาะแล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดก็ค่อยๆไล่มานะครับ จากปลายเข้ามานะครับเล็บที่ยาวแล้วก็ตัดไล่มานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้สำหรับในกรณีที่พลาดพลั้งแล้วก็เลือดออกอย่าเพิ่งตกใจก็ต้องมีอุปกรณ์พร้อมเช่นมีสำลีแน่นอนกดหุ้มไว้ก่อนนะครับใช้แรงบีบการบีบนี่จะทำให้เส้นเลือดนั้นมันหดตัวเข้ามาแล้วเลือดก็จะไม่ไหลพอมันเริ่มหยุดสักพักหนึ่งนะครับท่านก็ใช้ยาห้ามเลือดเนี่ยแตะกับสำลีก็ได้นะครับมาแล้วก็กดไปบน บริเวณตำแหน่งที่เล็บที่เลือดออกสักพักหนึ่งนะครับเลือดก็จะหยุดตอนนั้นก็อย่าเพิ่งปล่อยหมาไปวิ่งเล่นอะไรนะครับให้เขาพักอยู่สักระยะหนึ่งก็ค่อยจะตัดเล็บถัดไปก็เริ่มทำต่อไปได้ ขณะเดียวกันนะครับหลังจากตัดเล็บแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ ใช้ตะไบช่วยเพื่อให้รับคมไปนะฮะเวลาที่ท่านมากอดเล่นจะได้ไม่มาเกาะเกี่ยวท่านพบกันในคราวหน้าสำหรับ Easy Pet Care ครับสวัสดีครับ
น้องๆครับน่าเสียดายจริงๆที่วันนี้เวลาของเราหมดแล้วแต่หมออ้อยยังมีเรื่องราวน่ารู้ในสวนสัตว์รอน้องๆอยู่คงต้องติดตามกันสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี
Animal Speak.
Animals